สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดกับครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับ วันนี้นะครับจะมาเฉลยข้อสอบนะครับที่ได้เอาลงไว้ให้นะครับ ข้อสอบข้อแรกนะครับคือข้อที่3นะครับคือข้อที่ 3 ที่เราจะเฉลยวันนี้นะครับก็คือ ข้อใดนะครับแป๊บนึงนะครับ <laughs> ข้อใดคือโครงสร้างข้อมูลที่มีการเข้าถึงข้อมูลแบบ 2 ทิศทางก็คือทางหัวและทางท้าย นะครับ ที่เข้าทางหัวและทางท้ายได้ก็คือคิวนะครับเข้าถึงนะ คิวคืออะไรนะครับคิวคือการจัดคิวทั่วไปที่เรารู้จักกันนั่นแหละ เช่นอะไรอ่ะการเข้าแถวซื้ออาหาร นะครับการเข้าแถวขึ้นรถอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือคิวนะครับการเข้าแถวรับพระราชทานปริญญาบัตร <laughs> นะครับนี่ก็เป็นคิวเหมือนกันนะครับเข้าคิว นะครับก็คือ มาก่อนนะครับเหมือนเราจะซื้ออาหารแล้วกันนะจะซื้ออาหารนะครับ นี่ร้านอาหารใช่ไหมนี่เป็นร้านอาหาร <laughs> อันนี้คนทำอาหาร <laughs> คนที่มาก่อนนะครับก็จะเรียงแถวกันอยู่นะครับ คนที่มาที่หลังจะต่อท้ายคนที่อยู่ก่อนก็จะได้อาหารก่อนนะครับนี่กรณีร้านอาหารตามสั่งอันนี้คือคิว นะครับธรรมดาเลยนะครับ ข้อมูลใหม่ก็จะเข้ามาต่อข้างหลังข้อมูลเก่าก็จะทะลุออกข้างหน้าไป นะครับตรงนี้ก็คือมีการเข้าถึงข้อมูลแบบ เรียงลำดับนะครับก็คือจะต้องมีการเรียงลำดับก่อนหลังนะครับอันนี้คือคิวนะครับต่อไปนะครับอันที่2อันนี้คือตอบคิวเนาะ ทำไม stack array และ array 2มิติถึงผิดนะครับ <laughs> เราเฉลยข้อถูกแล้วต้องเฉลยข้อผิดด้วยนะครับ stack คืออะไรนะครับ stack ก็คือโครงสร้างข้อมูลที่มีการเข้าถึงข้อมูลเพียง1ทางก็คือทางอะไรครับ ทางอะไรจะเรียกอะไรทางปากมันนะครับ <laughs> เข้าถึงทางปากมันนะครับอันไหนเป็นปากนะครับ ถ้าข้างบนเป็นปากนะครับอันไหนที่เข้ามาทีหลังก็จะออกก่อน นะครับเข้าทีหลังออกก่อน ใหม่กว่าออกก่อนนะครับอันนี้คือ stack นะครับใหม่กว่าออกก่อน สมมุติเป็นแบบนี้ นะครับอันไหนที่เข้ามาก็จะถูกถมลงข้างล่างนะครับโดยถูกไอ้พวกนี้ทับอยู่เหมือนการเรียงจาน นะครับ น้อยคนนะจะมาเอาจานจากข้างล่างไปนะครับจะเอาจานจากข้างล่างไปใช้ส่วนใหญ่เราก็จะหยิบข้างบนเราไปใช้นะครับพอเราล้างเสร็จปุ๊บเราก็เอามาเก็บไว้ข้างบนต่อ นะครับแล้วก็เอาข้างบนไปใช้เรื่อยๆนะครับข้างล่างก็จะกล่าวกึกเลยนะครับไม่ได้ใช้อันนี้คือ stack นะครับเข้าทางปากออกทางปากนะครับ <laughs> เข้าทางเดียวนะครับนี่คือ stack นะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นเรื่องของ array นะครับ array เนี่ยนะครับเวลาเข้านะครับ เวลาเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันจะมีลำดับของมันนะ สมมุตินะ มีช่องศูนย์ใน array นะฮะ array มีเริ่มจากศูนย์นะครับ จะเข้าถึงสมมุติว่าเราจะเข้าถึง 2 ก็ไปที่ 2 เข้าถึง 3 ก็ไปที่ 3 ลักษณะเนี้ยนะครับ เข้าถึงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องเรียงลำดับเหมือนกับ queue แล้วก็ stack นะครับ จะเข้าถึงกลุ่ม ของข้อมูลตรงไหนก็ได้นะครับ ทั้ง array 1 มิติและ 2 มิตินะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกัน นะครับ ดังนั้นการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยนะครับอันนี้ array 2 มิตินะครับ จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเข้าถึงตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ อันนี้เป็นการเข้าถึงข้อมูลนะครับ นี่คือมีการเข้าถึงข้อมูล 2 ทิศทางก็คือ queue นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่4มี อะไรเล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับ คืออ่านวิชายากๆสะสมไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจมาเร่งอ่านก่อนสอบนะครับ วิชายากๆเราเก็บหมดแล้ว ก่อนสอบเราเก็บแค่กฎหมาย เก็บแค่วิชาทั่วไป นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์ทำแบบนี้ได้นะทะลุปโป่งนะ ปีนี้เราได้บรรจุแน่นอน นะครับ เราได้บรรจุแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านตำรวจอ่านครูนะครับ หรืออ่านพนักงานราชการอะไรต่างๆเนี่ย สามารถทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราสะสมวิชายากๆไว้ ล่าสุดจะมีการสอบกพนะครับ อ่านยากๆไว้นะครับ อ่านที่มันยากๆไว้แต่เนิ่นๆนะครับอย่าไปเร่งอ่าน นะครับ พอเราเร่งอ่านแล้วมันลำบากนะครับ มันลำบาก เก็บความรู้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็จะไปแพ้เขา นะครับ เราประสบความพ่ายแพ้มาหลายครั้ง ครั้งนี้เราต้องชนะ นะครับอ่ะข้อที่4นะครับ การ undo redo ในโปรแกรมประมวลผลคำเกี่ยวข้องกับโครงสร้างข้อมูลในข้อใดนะครับ การ undo redo เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับ กอไก่ stack ขอไข่ queue ขอไข่คอควาย graph งองู linked list นะครับ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับกอไก่นะครับ stack นะครับ การ undo redo นะครับ จะเกี่ยวข้องกับ stack นะครับ เพราะว่า stack เนี่ยมีการเข้าถึงข้อมูลแค่ทางเดียวเนาะ นะครับ แล้วก็เข้าทางปากด้วยนะครับ กิจกรรมล่าสุดจะอยู่ข้างบน นะครับ กิจกรรม ต่อไปก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ กิจกรรมล่าสุดจะอยู่ข้างบน ดังนั้นนะครับ อันข้างล่างจะเก่า อันข้างบนจะใหม่ <laughs> นะครับ นี่คือ stack สังเกตอะไรที่มันคล้ายๆกับอันนี้นะครับ นอกจากการ undo redo นะครับ ก็จะมีเรื่องของประวัติการโทร เรื่องของประวัติการเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พวกนี้จะใช้ stack ในการเก็บ นะครับประวัติการโทร เราโทรล่าสุดมันจะอยู่บนใช่ไหม นะครับ ประวัติการใช้งานล่าสุดก็เหมือนกัน ใช้งานล่าสุดก็จะอยู่บน นะครับ ไอ้ที่ใช้นานแล้วก็จะอยู่เก่านะครับ ไอ้ที่โทรนานแล้วก็จะอยู่เก่านะครับ อันนี้คือ stack นะครับ การ undo redo มันทำงานยังไงนะครับ การ undo redo ก็จะทำงานประมาณนี้นะ จะมี stack 2 อัน อันนี้ stack อันนี้เป็น un อันนี้เป็น re นะครับ undo redo นะครับ เวลาผมพิมพ์อะไรไปนะเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน สมมติว่าผมพิมพ์คำว่า นบก็ได้นะ พิมพ์คำว่านบที่โปรแกรม Word แล้วกัน นี่โปรแกรม Word นะ พิมพ์คำว่านบนะครับ พอพิมพ์คำว่า n n ก็อยู่นี้ พอพิมพ์ o นะครับ ก็ no ก็จะขึ้นมาข้างบน พอ p แล้วก็เป็น nop อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นคนละชั้นกันเนาะ คนละชั้นกัน อย่างเงี้ยนะ พอเราพิมพ์ n ตัวแรกนะครับ n จะอยู่นี่ พิมพ์ o ปุ๊บ มันก็จะเก็บทั้ง n ทั้ง o แล้วก็พอพิมพ์ p ปุ๊บ มันเก็บทั้งหมดเลย nop นะครับ จะอยู่บนสุด อะไรก็ตามที่ทำล่าสุดจะอยู่บนสุด สังเกตไหมครับ พอเรากด undo ปุ๊บนะครับ พอกด undo ปุ๊บนะครับ คำว่านบนะครับ ก็จะถูกย้ายเข้ามาอยู่ปุ่ม re นะ nop ก็อยู่นี่เลย คำว่านบถูกย้ายออกไปนะครับ ส่วนคำว่า no นะครับพอเรากด undo ใช่ไหมตัว p ก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเอาตัว no เนี่ยมาแสดงนะ no มาแสดงนะครับ ยังไม่มีนบถ้าเรากด redo ปุ๊บนะครับ เอาตัวเนี้ยเอาตัวนบนะครับ ออกมาโชว์ออกมาโชว์ แล้วก็เอาออกมาที่นี่ด้วย เอาออกมานี่ด้วยนะครับ เอามาเก็บไว้ใน stack อีกอันหนึงด้วย ลักษณะนี้นะครับ undo redo นะครับ ยิ่งเรากด undo หลายครั้งนะครับ มันก็จะยิ่งอะไรครับ มันก็จะยิ่งเอาตัวล่างๆเนี่ยมันจะสับสนแล้วนะครับ <laughs> ยิ่งกดหลายครั้งนะครับมันก็จะเอายิ่งเอาตัวล่างนะเอาตัวนี้ไปแสดงไปแสดงนะครับ จนถึงที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ จนถึงที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เอามาสมมุติว่าเรากดไปเรื่อยๆ จนไม่มีอะไร ก็จะไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือ undo redo นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราไปติวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติวกันในคอร์สติวนะครับ รับรองว่าอาจารย์จะต้องกระจ่างแน่ ถ้าเกิดไม่กระจ่างเนี่ยผมจะไม่ผ่านเรื่องนั้นไปนะครับ <laughs> ถามคนที่ติวได้นะครับ ผมจะใจเย็นมากนะครับคราวเราค่อยๆติวไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทัน เพราะมันทันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ undo redo ต่อไปเรื่องของกราฟนะเรื่องของกราฟนะครับ ผมเฉลยข้อถูก ผมก็จะเฉลยข้อผิดด้วยนะครับ อันนี้คือที่ถูกนะครับ คิวเฉลยไปแล้วข้อที่แล้วนะครับ กราฟนะครับก็คล้ายๆกับโซเชียลมีเดียนะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีเส้นเชื่อมโยงหากันนะครับ จะมีเส้นเชื่อมโยงหากันลักษณะนี้นะครับ A อันนี้ B อันนี้ C D A เป็นเพื่อนกับ B A เป็นเพื่อนกับ D D เป็นเพื่อนกับ B สมมตินะดังนั้น B ก็เป็นเพื่อนกับทั้ง A กับทั้ง D D ก็เป็นเพื่อนกับ A ด้วยกับทั้ง B ด้วยนะครับ แต่ C เนี่ยไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยนะครับ ก็คือไม่มีจุดเชื่อมโยงไปเหมือนกับ Facebook อ่ะ เราไม่ได้ขอเป็นเพื่อนกับ C C ก็ไม่สามารถที่จะมาดูอะไรเราได้นะครับ เราสามารถกำหนดตั้งค่าอะไรต่างๆเนี้ยได้นะครับสำหรับโครงสร้างข้อมูลแบบกราฟนะครับส่วนใหญ่จะใช้ในโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียนี่คือโครงสร้างข้อมูลแบบกราฟนะครับ ต่อไป link list นะครับ link list เป็นยังไง เดี๋ยวเจาะลึกนะอาจารย์ อันนี้คือเราคุยเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเจาะลึก เดี๋ยวไปเจาะลึกกันในการติวนะครับ อันนี้เราแค่เฉลยข้อสอบเฉยๆนะครับอ่ะ link list เป็นยังไง ลองนึกภาพเวลาเราดูภาพเวลาเราดูภาพในโทรศัพท์เราอะ อันนี้เป็นหน้าจอปัจจุบันนะ นี่เป็น current หน้าจอปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเราปัดซ้ายนะครับ เราปัดมาทางซ้ายนะ ภาพนี้ก็จะมาแสดงแทนใช่ไหมพอเราปัดมาทางขวานะครับ ภาพนี้ก็จะมาแสดงแทนใช่ไหม ลักษณะเดียวกันไอ้ภาพแต่ละภาพเนี่ยเชื่อมโยงกันด้วย link list นะครับ เชื่อมโยงกันด้วย link list นะครับ ทุกภาพนะครับจะเชื่อมโยงกันด้วย link list ทั้งหมดเลย นะครับ เวลาปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยนะครับก็จะเจอนะครับ เหมือนกับปัด Tinder อะไรลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้คือ link list นะครับ จะ list กัน ถ้าเกิดจะลบข้อมูล link list ออกนะครับ มันก็แค่ย้ายลูกศรนะครับ ปกตินะ สมมุติลูกศรตัวนี้ ลูกศรตัวนี้นะ สัญลักษณ์ลูกศรตัวนี้นะครับ ปกติจะพุ่งมาหาตรงนี้ใช่ไหมก็แค่ลบลูกศรทิ้งไป นะครับลบลูกศรทิ้งไปแล้วก็ เปลี่ยนมานะครับเวลาลบข้อมูลอันนี้ทิ้งนะครับ ก็แค่เปลี่ยนลูกศรนะครับ เปลี่ยนลูกศร เอาลูกศร ชี้กลับไปกลับมาหากันอีตรงกลางก็สามารถลบได้สบาย นะครับ การลบข้อมูลอะไรเพิ่มข้อมูลก็จะง่าย Link List เนี่ยเป็น dynamic นะครับ สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้ตลอดนะครับ สมมุติมีข้อมูลเพิ่มมาใหม่นะครับ ก็แค่เชื่อมโยงด้วยลูกศรเท่านั้นเอง นะครับ Link List ที่เชื่อมโยงทางเดียวก็คือ Link List ธรรมดา Link List ที่เชื่อมโยง 2 ทางคือ Double Link List นะครับเดี๋ยวก็ไปเรียนรู้ไปศึกษากันในการติวนะครับ ใครสนใจการติวนะครับ เพียง 599 บาทนะครับ 599 ได้อะไรได้คลิปติวนะครับ 599 เป็น 399 เนี่ยนะครับ เป็นชีตแล้วนะครับ อีก 200 นะครับ อีก 200 เป็นค่าติว นะ ค่าเข้ากลุ่มนะครับ ก็ 599 ได้ทุกอย่างนะครับ ชีตนี่เหมือนหนังสือเล่มนึงเลยนะครับ อันนี้แค่เอาไปปริ้นเองเฉยๆนะครับ 599 ได้ขนาดนี้นะครับ ไม่มีที่ไหนถูกเท่านี้อีกแล้ว นะครับ ก็ฝากไว้นะครับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ไปดูผลงานการรีวิวอะไรต่างๆ ได้นะครับ ปีนี้เราสอบบรรจุได้เกือบ 300 คนเลยทีเดียวนะครับ ได้บรรจุรอบแรกกันมหาศาลนะครับ ก็ถ้าเกิดเราขยันนะครับ เราก็จะสามารถสอบบรรจุได้ เช่นเดียวกับคนที่สอบบรรจุได้ไปแล้ว นะครับสำหรับใครที่ยัง ไม่ผ่านนะครับ ก็เตรียมตัวกันใหม่นะครับ เราเตรียมตัวกันไว้แต่เนิ่นๆ รับรองว่าเข้าวินแน่นอนปีนี้ครับ สวัสดีครับ